สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาลาบเป็ดนะครับเนาะ อันนี้ก็มีเครื่องไว้ ลาบแบบเหนือครับ อันนี้ก็หม้อต้ม ต้มแบบอีสาน สิลาบแบบสองอย่างครับ สองภาค เหนือปนอีสานครับ นี่เนื้อเป็ด เครื่องในเป็ดที่เราเตรียมไว้ครับ นี่ก็สิเป็นเครื่อง เป็นข่าสับ
ต้องตาบอก
หอมเปรย์ ต้นหอมผักชี หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ
ไก่พ่อเด็ดจัด
ซอยเตรียมไว้
เอาพ่อ ตามสบายใจชอบ
เพื่อเวลา เราก็สิได้คนเลยนะครับเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตอน
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวครับ
อันนั้นผู้ใด
ต้มเป็ดก็ได้ที่ละ
ง่ายแน่นอน
แต่ว่าทั้งสิรอให้มันเปื่อยนะครับเนาะ เปื่อยอีกสักหน่อยนึง
หมายถึงอันเนี้ยนะ
มีตัวนี้ก็เหลืองได้ที่ละ
ไปเป็นแต่แฟนไปท้องไหลไอ้วาวันเด้อ
เหลืองได้ที่ละ
ไอ้วาวัน
ต้นหอมผักชีเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะจัดการ
อันเนี้ยลาบเดี๋ยวบอก
จัดการรวนเป็ดนะครับเนาะ อันนี้ใส่น้ำไว้หน่อยนึงครับ ใส่น้ำจนเลือดเป็ดออก
นี่ต้องแบบนี้ นี่ พี่มันต้องเอาจุซี่ นี่ นี่มันต้องเอาจุซี่ นี่
บ่ค่อยสะดวกปานใดครับ ครัวมันแคบ
นี่
ครัวมันแคบแหน่จักหน่อย
นี่
นอนในตู้คอนเทนเนอร์นะครับเนาะ นอนเฝ้า
นี่
เฝ้ารถหกล้อให้เพิ่น
นี่ นี่
รวนเป็ดครับ แล้วกัน ต่อไป
นี่ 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 แต่พี่ได้พี่ ไอ้บ้ามัน ไอ้บ้าของหนูได้
ผู้ใดมีสูตรใดในการลาบเป็ดบ่ให้มีกลิ่นเหม็น เหม็นขิว เหม็นกุยนะครับเนาะ บอกหน่อยเด้อครับ ผมเอาสูตรนี้ล่ะ ก็ได้อยู่ แซ่บอยู่ แซ่บคือกันครับ ลองไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำในหม้อเริ่มเดือดแล้ว
สามไปเชียวหลัง แล้วไม่ตื่นคิวคิว
เกลือครับ
หนึ่งสองสาม
ใส่ไปเลย ใส่ไปตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มรวนเลยครับ เกลือนี่ ใส่หน่อยๆ เนาะครับเนาะ เฮ็ดจากเค็มไปหา เอ้ย เฮ็ดจากจางไปหาเค็มครับ ถ้าเฮ็ดเค็มเลย เดี๋ยวมันสิเกินแล้วมันเอาคืนบ่ได้ครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อช่องเอาเด้อครับเด้อ เป็นอิสานเหนือครับ อันนี้แป้งนัวครับ อันนี้แป้งนัว
ได้อีกบ่โดนนี้แม่ก็ไปเป็นไทยแล้ว
ใส่ให้มันนัวๆ พอ ใส่หลายเดี๋ยวหัวสิล้านครับ นี่ไปหลายแล้ว เทิงหงอกเทิงล้านพี่น้องครับ มีไผเป็นคือผมบ่ครับ ตอนรวนเนี่ยผมมักคนให้พวกเนื้อเนี่ยไปอยู่ทั้งข้างๆ ครับ ให้กลางๆ มันโล่งไว้แบบนี้ เพราะว่าเวลามันเดือดขึ้นมา มันทั้งข้างมันรู้สึกว่าทั้งข้างมันสิเดือดดีกว่าครับ แล้วเราก็ค่อยๆ คนเอานะ
นี่ นี่
เบิ่ง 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 เฮ้ย
นี่
นี่ นี่
เฮ้ย อยากให้ได้ เฮ้ย อยากให้ได้
เฮ้ย เออ มันจะแชร์ในมือฉันจะมาเปิดโลก
น้ำเป็ดออกหลายแล้ว เริ่มสุกแล้ว น้ำเป็ดใส่หม้อต้ม
ใส่ก็ให้ได้วะ ใส่ก็ให้ได้ แต่ว่าที่หลังอันนี้ก็ใครๆ
อีหลาเฮ็ดได้บ่แบบนี้
เฮ็ดได้
ให้น้ำเป็ดเหลือประมาณนี้ครับ เวลาเราใส่ข้าวคั่วกับพริกเข้าไปแล้วมันสิได้บ่แฉะเกินไปนะครับเนาะ ถ้าน้ำหลายแล้วมันสิแฉะครับ ผมบ่มักปานใด
อันนี้อ้ายสิเอาให้อีหลา ให้อีหลาจังซี่ มันสิ
ภาษาอีสานมันสิจื้นนะครับเนาะ เดี๋ยวลาบเป็ดมันสิจื้นเกินไป
เดี๋ยว
แม่นอยู่พี่น้อง เอาออกแล้วครับ มันรวนแบบแห้งๆ ได้จักหน่อยนะครับเนาะ
เมื่อย
ตี ตี เอ้ย ตี
เอาละครับ มีฮอดเสียงหมาเห่าเลยครับ นี่ครับ เว้นหม่องกลางไว้จั่งซี้ ผมมักเฮ็ดแบบนี้นะครับ น้ำปาน อันนี้หม้อต้มครับ แซ่บแล้วครับ นัวดี แซ่บดี ลมแฮงหน่อยจักหน่อยครับ น้ำเริ่มแห้งลงแล้วครับ เริ่มแห้งลงแล้ว หม้อต้มแซ่บขนาดครับ
น้ำปั่น
มาเด้อ ใครอยู่ใกล้มาแซ่บนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ เริ่มแห้งแล้ว มืดจักหน่อยหน่อยเด้อครับ มันบ่มีไฟนีออนมาส่องคือเขาครับ มืดจักหน่อยเนี่ย เนี่ย เริ่มแห้งแล้ว รวนอีกหน่อยหนึ่งครับ รวนให้มันแห้งๆ ได้จักหน่อย แต่สำหรับผม ผมคิดว่าตัวพาขิวก็สิแม่นตับนี่แหละครับ ว่าตัวตับนี่มันรวบรวมทุกอย่างนะครับเนาะ
ได้กินง่ายกว่าเขาเนาะ 2 ทุ่มแล้วเนาะ
เดี๋ยวจับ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 เลย ผมเลยบ่เอาตับใส่ครับ ใส่แต่เครื่องในครับ แต่มันก็บ่ขิวเด้ครับ ถ้าบ่ใส่ตับ แต่บ่ฮู้ว่าสูตรทั้งพี่ทั้งน้อง เขาเฮ็ดกันจั่งใดเนาะครับเนาะ ซ่อยเม้นมาแนะนำแหน่เด้อครับ ถ้าผู้ใดเลื่อนมาเห็นก็ได้ นะครับ แห้งแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย แห้งดีแบบนี้แหละครับ ผมมักแบบนี้ครับ
แม่ ครับ แม่
ถ้ามันแฉะ มันมีน้ำแล้วมันบ่แซ่บครับ เนี่ยฟังเสียงครับ ตับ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  เอาแบบแห้งๆ เลยครับ เราก็สิเอาแห้งประมาณนี้นะครับเนาะ แห้งกว่าตะกี้หน่อยนึง ถ้ามันมีกลิ่นไหม้แบบไหม้นำข้างหม้อนี่ครับ เห็นบ่ เนี่ย ไหม้นำข้างหม้อแบบนี้ครับ มันสิซ่อยลดกลิ่นกุยนะครับ ทางภาคอีสานว่ากุยเนาะครับเนาะ เป็ดเนาะ มันจะได้ซ่อยลดกลิ่นกุยลงมาอีก บัดนี้ก็สิเริ่มการปรุงเลยครับ เดี๋ยวสิปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มา อันนี้เครื่องที่เราเตรียมไว้ครับ มีข่าสับครับ
ใส่
ใบหอมเปรย์ครับ อันนี้ต้นหอมผักชีครับ อันนี้เป็นหัวหอมครับ อันนี้ใบมะกรูดซอยครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย เดี๋ยวให้ตัวซอยมาซอยครับ ลูกนะ เอาใส่ จัดการเลย
ใส่อิหยังก่อนนะ
เอาบักหล่าก็นั่งหั้นก็ได้ลูก นั่งหั้น นั่งหั้น เออ
ใส่หยังก่อนนะ
ใส่ไปเลยลูก เดี๋ยวมันก็คนละ เดี๋ยวมันก็ต้องคนเข้ากันอยู่แล้ว
ใส่เบิดเลยบ่
ครับ
ใส่พร้อมกัน
ครับ
อ๋อ ใส่ทีละอย่าง หยิบใส่ทีละอย่าง
เอานี่ลงเลย นี่ลงเลย เอาลงเลย เอาลงเบิดเลยลูก เอาสิ อ่ะ เดี๋ยวหน้าโชว์กล้องดิ หน้าโชว์กล้องล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจจิกะ
มาที่นี่ก็จะเอานี่ครับ อันนี้ กระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียวใส่ อันนี้พ่อใส่เอง เดี๋ยวพ่อสิเพิ่มพริกเองเนาะ
เดี๋ยวนะว่ามันคุ้นๆ
เดี๋ยวนะว่าคนๆ นะลูกเนาะ
มีแต่ว่าเห็ด บ่เป็นเห็ดเลย
เดี๋ยวน้องเนยก็ตอนใหญ่แหละลูก ตอนใหญ่ก็เฮ็ดให้พ่อกิน อันนี้ก็สิเป็นข้าวคั่วนะครับเนาะ ข้าวคั่วเมียคั่วให้ว่างั้นครับ คั่วใหม่ๆ เลย หอม
จะสดหอมดิ
ถือ นี่แหละครับที่ว่า
หอมหอมหอม
ลาบสองภาคครับ คือเหนืออีสานเนาะครับเนาะ ของทางเหนือนี่ถ้าลาบเพิ่นสิบ่ใส่ข้าวคั่วเนาะครับเนาะ แต่ของเฮาใส่ข้าวคั่วครับ ของทางเหนือนี่เพิ่นสิใส่เครื่องเทศของเพิ่นเป็นดีปลี เป็นหมากแคนเนาะครับเนาะ ของเฮาสิใส่
คือใส่หลายนี่
ใส่หลายบ่ลูก บักหล่าสิกินนำบ่ได้บ่
แม่น
อ่ะ คนเลยลูก
อุ๊ย ฮ้อน
แล้วเพิ่นสิมีเครื่องตำกะปิกี่ใส่เนาะครับเนาะ ของทางเหนือ ของเฮานี่บ่ใส่ คนจังซี่ลูก เบิ่ง พ่อเฮ็ดนี่เบิ่ง คนอย่างนี้ นี่ เข้ากันแล้วนี่ เห็นบ่
พ่อ
หืม
จังซี่บ่
ครับ
เนี่ย
แซ่บบ่ ขนาดเหี่ยนะเนี่ย ขนาดเหี่ยยังแซ่บบ่ลูก
อร่อย
ไม่ อร่อยของเพิ่นลูก
ขอกินด้วยสิ
ใส่บักนาวครับ ใส่บักนาวนิดหน่อย
ขอบีบ
อ่ะ บีบเลย บีบคนละเปียง
ไม่เอา
ไม่ว่าหยิบบีบ
เดี๋ยวนะ เนยเป็นสาวกันลูก
โอเค นั่งนี่
อุ้ย
เปรี้ยวโดดเอา
อุ้ย ครับ ลืมผักไผ่ครับ บ่ฮู้ว่าทางใดเอิ้นจั่งใดครับ ผมเอิ้นว่าผักไผ่ครับ เพราะว่าผักแพวมันเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นผักไผ่ ถ้าผักแพวมันใบใหญ่เนาะครับเนาะ ที่เขาเฮ็ด เอาไปเฮ็ดเมี่ยงกันเนาะครับเนาะ ขอซอยผักอันนี้แป๊บนึงครับ ลืม
แม่
อ่ะ ใส่ถังขยะก่อน ขอเปลี่ยนมีดนะครับเด้อ
อร่อย ชอบคนโตชอบ
ลืมครับ ลืม เป็นไงล่ะลูก รสชาติ
เปรี้ยว เผ็ดออก เผ็ดออก มันๆ อ่ะ
หอม
แล้วมันเปรี้ยวๆ ออกหอมๆ ขอลองชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนครับ
หวาน
หวานอีหยังลูก
ขอกินได้
หวานหวานเปรี้ยวเผ็ดๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ออกหอมๆ อ่ะ หอมกระเทียมอ่ะ เด็ดมาก เฮ้ย เอาขอชิมหน่อย
อ่ะ ไปแบ่งกัน ไปแบ่งกันลูก
ไอ้วะที่เอาเบิด
อร่อย
แซ่บครับ
ใช่
แซ่บดี พอเลย
อร่อย
พอแล้ว พอแล้ว แซ่บ
กินตรงนี้ ก็จะกินโซ่ด้วยบ่ กินข้าว
คุยให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคำเนาะ กินคาหม้อมันบ่ดีดอกเพิ่นว่า คนแต่เก่า มันกินก่อนเพิ่น เพิ่นว่า นะครับ แต่สมัยนี้เนาะ สมัยใหม่เนาะ อย่าถือสากันเด้อครับเด้อ
แล้วยัง แล้วยัง
บ๊ายบายครับ กินข้าวกันครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ ฝากกดถูกใจ
ท้อง
ฝากกดติดตามเนอะ
ท้องสิแห้งแล้ว บ่ไหวแล้ว
แซ่บอีหลีพี่น้อง
กินยัง
หม้อต้ม